บุญเดือนแปดนะ วันบุญเข้าพรรษา หรือเป็นการถวายเทียนพรรษา หรือว่าจะเป็นการถวายผ้าอาบน้ำฝนนะอันนี้ก็จะเป็นบุญอีกอันหนึ่งที่เป็นอยู่ใน ยี่สิบสอง ของ สิบสี่ ซึ่งเป็น วัฒนธรรมประเพณีอันดีที่เราสืบทอดกันมา นานนะแต่โบราณ <coughs> ซึ่ง การทำบุญนี้เนี่ย มันก็จะมีประวัติก็มีเยอะแยะนะอาจจะสรุปให้ฟังนิดหน่อยเพื่อว่าจะเป็นแนวทาง อย่างการเข้าพรรษาเนี่ยก็เนื่องจากว่าพระภิกษุเนี่ยได้แต่ก่อนไม่มีการเข้าพรรษาก็ไปเหยียบข้าวปลาในช่วงหน้าฝนแล้วก็ เดินทางก็ลำบากเนี่ยแล้วก็ไปตกโคลนอะไรบ้างมอมแมมมามาพระพุทธเจ้าท่านก็บัญญัติ ว่าเออในช่วงเดือนที่เข้าฤดูฝนเนี่ยให้หยุด ไปเหยียบข้าวกล้านะเพราะว่าคนกับโลกวัชชะก็คือ มี คนที่เขาพาส่งไปเหยียบข้าวกล้าเขาเนี่ยเขามา บอกกับมาคุยกับพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะถวาย อีกอันหนึ่งก็คือเป็นช่วงที่ จะมีการศึกษาพระธรรมวินัยนะเพราะว่าอยู่ประจำที่แล้วก็จะต้องมีการ ศึกษาพระธรรมวินัยก็เลยต้องต้องถวายเทียนเพื่ออาจจะมี ใช้ในการกลางคืนอะไรเงี้ยนะจะถวายเป็นภาษาจะทำยิ่งใหญ่ อย่างที่อุบลนี่ก็ทำกันยิ่งใหญ่ก็โอเคก็เป็นวัฒนธรรมประเพณี อีกประเพณีหนึ่งก็คือการถวายผ้าน้ำฝนเพราะว่าการอยู่ ในวัดเนี่ย มันก็จะแต่ก่อนนี้ รู้สึกมีนางมีในพระสูตรเรื่องของนางวิสาขาที่ให้สาวใช้ไปนิมนต์พระแต่ว่าปรากฏว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงฤดูฝน พระก็เลยพากันแก้ผ้าอาบน้ำก็ เลยกลับไปบอกนางวิสาขาว่า ไม่มีพระเลยมีแต่เปรตนะก็เลยนางวิสาขาก็เลยมาถามพระพุทธเจ้าว่ามีเปรตจริงเหรอพระพุทธเจ้าว่าโอ้พระนี่ ไม่มีผ้าอาบน้ำฝน ก็เลยพากันแก้ผ้าอาบน้ำ ก็เลยบัญญัติให้มีผ้าอาบน้ำฝนอันนี้ก็เป็นสาระคร่าวๆนะ ซึ่ง ประเพณีเนี่ยก็ได้เน้นย้ำมาหลายครั้งนะในแต่ละหลาย อี พี เกี่ยวกับเรื่องบุญนี่ก็คือบุญนี่มันเป็น สภาวะธรรมนะสภาวะธรรมที่เป็นความอิ่มหรือความปิติหรือว่าความเต็มอะไรประมาณนี้ มีข้อดีที่จะให้ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะต้องได้ นำมาใช้ก็คือมันจะช่วยเป็นการหล่อเลี้ยงหรือการ เหมือนเหมือนกับ อาหาร เหมือนกับผู้ที่สะสมเสบียงอาหารที่จะเดินทาง ส่วนใหญ่ก็คนจะมีแต่สะสมเสบียงกันแต่ว่าไม่เดินทางก็เลยไม่ถึงฝั่งไม่ได้ ไม่ข้ามฝั่งไม่ถึงปลายทางสักทีนะ ผู้ปฏิบัติธรรมก็ต้องเอ่อมาคำนึงถึงนะในในการ ที่จะมาทำบุญนะ การทำบุญเนี่ยมันจะจะช่วยเรื่องของ อานิสงส์นะอานิสงส์ส่วนที่ ญาติโยมได้แน่นอนคือผู้ทานเนี่ยได้แน่นอนก็คือความปิติเป็นบุญ แต่ว่าอานิสงส์ที่ควรจะคำนึงอีกอันหนึ่งก็คืออานิสงส์ที่ผู้รับจะเอาไปใช้ <laughs> ผู้รับเนี่ยเขาไปใช้ไปใช้ประโยชน์ อย่างไรหรือไม่นะซึ่ง ทุกวันนี้เนี่ยมันก็มี ประเพณีไอ้หรือว่าไอ้เทคโนโลยีหรือว่าการเปลี่ยนแปลงมาจากอันเดิมก็เยอะนะถ้าเราจะไปคำนึงถึงเฉพาะว่าจะต้องทำตามพระธรรมวินัยซึ่งบัญญัติมาเมื่อ สองพัน ปีมาแล้วเนี่ยจนถึงตอนนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่ถูกนะมันถูกมันดีแต่ว่าให้นึกถึงถึงอานิสงส์อานิสงส์ของของการทำบุญนะนะ อย่างเช่น การ แห่เทียนเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเทียนพรรษาเนี่ยมันมีความจำเป็นหรือมีใครได้ใช้เทียนในการจุดเพื่ออ่านหนังสือไหม ทุกวันนี้ท่านก็พากันทำ ใช้ไฟฟ้ากันหมดแล้วอ่ะนะ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือค่าค่าไฟค่าน้ำค่าไฟฟ้าถ้าหากว่าเรา ถวายเอาแต่เทียนมาถวายเนี่ย ไม่มีค่าน้ำค่าไฟมาถวายเลยเนี่ยก็พัดลมก็จะไม่ได้ใช้แล้วก็จะร้อนแล้วครับ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ให้ให้ผู้ทานเนี่ยหรือว่าผู้ที่จะมาทำทานเนี่ยให้คำนึงถึงอานิสงส์หรือประโยชน์ใช้สอยด้วยนะ จริงอยู่ เรื่องทานเนี่ยมันเป็นเรื่องของผู้ให้ทานไม่ใช่เรื่องของพระที่จะไปเทศเอาว่าอยากจะได้อนุนอันนี้แต่ว่าเมื่อเราทานมาเนี่ยอย่างหลวงพ่อหลวงมาสามสี่พรรษาเนี่ย ก็ผ้าอาบน้ำฝนเนี่ยก็ได้มาทุกปีแต่ว่าผ้าอาบน้ำฝนที่ใช้ตั้งแต่ปีแรกจนถึงตอนนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมอยู่นะไอ้ที่เขาถวายมาทุกปีทุกปีก็ยังกองเต็มอยู่เนี่ย ก็ไม่ได้ใช้อะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเทียนกันแต่เทียนก็มามีผู้มานำถวายหลวงพ่อก็ได้ใช้แต่ไฟฟ้าไม่ได้ใช้เทียนอย่างนี้เป็นต้น อย่างธูปก็เหมือนกัน ธูปเนี่ยก็คนก็ถวายมาเยอะนะแต่ว่าหลวงพ่อก็มันกลิ่นธูปมันแรงนะเราจุดก็จุดไม่ได้ <laughs> แพ้แพ้กลิ่นธูปอย่างเงี้ยเป็นต้นคือธูปเนี่ยจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยท่านเอามาจุดเป็นกำยานนะเป็นการไล่แมลงอะไรอย่างเงี้ยนะทุกวันนี้เขาใช้ไอ้มุ้งลวดอะไรต่างๆแล้วก็เลยไม่จำเป็นอยู่ที่บ้านเราก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปจุดแต่มันไม่ได้เป็นคืออานิสงส์ของเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องของการไล่แมลงหรือว่าทำให้เกิดกลิ่นหอมอะไรไปไปโน่นนะไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะทำให้พวกเราไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าชั้นเฟ้ออะไรอ่าอันนั้นเป็นเพียง ที่เขา แต่งกลหรือว่าแต่งบทสวดบทอะไรเนี่ย แล้วมันมันทำให้จิตมันฟู <laughs> คนก็จำได้จำได้ก็ท่องกันมาจนถึงปัจจุบันนี้อย่างนี้เป็นต้นเหมือนกับเพลงแหละเพลงไหนดังก็อยู่ได้นานก็เป็นเพลงอมตะอะไรแบบนั้นไปเพราะนั้นอานิสงส์ของการ ทำทานเนี่ย มันเป็น มันเป็นทั้งผู้ให้นะผู้ให้เนี่ยได้อยู่แล้วนะได้อยู่แล้วเต็มเต็มอยู่แล้วส่วนผู้รับเนี่ยรับไปแล้วเนี่ยเขาจะไปไปทำอะไรเนี่ยก็เป็นกรรมของผู้รับอีกนะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไอ้ผู้รับมาเอามาแล้วปุ๊บจะต้องเอาไปทำแต่ว่า ประโยชน์ใช้สอยนะเช่นอย่างผ้าอาบน้ำฝนเนี่ยหลวงพ่อก็มีเป็นเป็นสิบแล้วมั้งตอนนี้แหละ แต่ว่าใช้ได้อันเดียวใช้อันเดียวแล้วคือไอ้ใช้อันสองอันที่ได้ใช้เป็นประจำนั่นแหละก็อยากใช้แค่นั้นนะ อันนี้ก็ให้คำนึงอย่างนี้ว่าอย่างเช่นเทียนพรรษาก็เหมือนกัน ก็เอามาทำเป็นพิธีหรือว่าให้ระลึกถึงอ่าอันนี้ก็ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าถ้าหากว่ามันเยอะเกินไปใครๆก็ถวายเทียนถวายเทียนก็จะเตรียมวัดแล้วก็จะไปไม่ได้ใช้คันนี้นะไปใช้เป็นไฟฟ้าแทนอย่างเงี้ยนะอ่าก็อยาก เอ่อบางคนก็บอกว่าพระหรือว่าวัดนี่ก็ไม่ควรจะเอ่อเก็บเงินมีถือเงินจริงๆเนี่ยพระหรือไอ้ทางพระวินัยเองท่านก็บัญญัติไว้อยู่ว่า เอ่อให้ผู้ปวารณาเนี่ยมาสามารถปวารณาได้นะ โดยที่ทางพระเนี่ยก็ไม่ได้ไปใช้เงิน โดยตรงหรอกนะก็ให้ไวยาวัจกรหรือว่าผู้ขวนขวายที่จะทำกิจแทนท่านเนี่ย ถวายสงฆ์ คือไวยาวัจกรเนี่ยไม่ใช่มาทำการไม่ไม่ใช่มาทำกิจแทนสงฆ์นะทำกิจแทนท่านท่านเนี่ยไปฝากไว้ให้เช่น ท่าน ประสงค์หรือว่าปวารณาว่าอยากจะ ถวาย ค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยนะ ทางวัดเนี่ยก็จะให้ไวยาวัจกรหรือว่าพวกเราเอาไปถวายโดยที่ไม่เออไม่ไม่มีนามไม่มีอะไรก็เอาไปใส่ตู้บริจาคไว้อย่างเงี้ยพระท่านก็จะ มีอยู่ในระเบียบอยู่ในเอ่อ เรียกว่ากฎหมายของพระนี่เขาก็มีอยู่นะกฎหมายเนี่ยเขาว่าให้มีสงฆ์ให้มี พุทธบริษัทเนี่ยเข้ามาร่วมนะไม่ใช่มีแต่พระทำนะ มีสงฆ์มีอะไรมีไอ้ พุทธบริษัทเนี่ยเข้ามาอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเข้ามาร่วมเปิดบัญชีแล้วก็เอาเงินไปฝากอะไรพวกนี้มันจะ คือท่านก็บัญญัติไว้เพื่อป้องกันความละอายของพระที่จะได้นำเอาพวกนี้ไปใช้คืออำนาจในการใช้เนี่ยมันมันไม่จำเป็นต้องต้องไปไปถือเงินไปเก็บเงินไว้เนี่ยพระก็ไม่ได้จำเป็นต้องเก็บหลวงพ่อก็ไม่เก็บเงินก็อ่าไม่ได้พอเราถวายมาก็เอาไป ไว้ ให้ลูกให้หลานอะไรไปหมดไม่ไม่ได้ไปไม่ได้เก็บไปที่จะเอามาทำได้จะเอามาไว้ทำเนี่ยก็ไปซื้อเลย ส่วนใหญ่ก็ไปหาซื้อไอ้อะไรดอกไม้ใช่ไหมที่อยู่ใน อยู่ใน อยู่ใน เฟซบุ๊ก ถวายทำบุญทำบุญให้กับผู้ที่มาฟังธรรมของหลวงพ่อเนี่ยก็จะเห็นหลวงพ่อไปถวายไปเออเห็นหลวงพ่อเอาดอกไม้ไปแจกเออซื้อมาพอได้ไปปัจจัยมาบ้างก็ซื้อดอกไม้แจกอย่างเงี้ย ซื้อดอกไม้แจกก็เป็นการทำบุญเป็นการทำบุญของหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะทำบุญไป ดูว่าใคร โพสอะไรบ้างอะไรโดยเฉพาะผู้ที่เข้ามาติดตามธรรมะเนี่ยก็ จะหาวิธีการ ไอ้ให้ดอกไม้หรือว่าให้อะไรกับไอ้ผู้ที่ใน TikTok เนี่ยไม่ไม่ไม่มี แล้วเขาเห็นบอกเขาจะใช้ไลฟ์เนี่ยเดือนหน้าเนี่ยน่าจะลองไลฟ์ลองดูนะว่าจะคือ บางคนอาจจะสงสัยแต่จะไม่มี คือภาษาภาษาเขียนกับภาษาพูดเนี่ยมัน มันกินความที่แตกต่างกันนะเวลาถ้าเราพิมพ์เราเขียนมาเนี่ยมันก็จะให้การตีความของ ของคนเนี่ยมันคนละแบบไม่เหมือนกับการพูดกันนะ เดือนหน้าเนี่ยคิดว่า ก็เราก็ได้ทำมาประมาณสักสามเดือนแล้วก็อยากจะทำเป็นไลฟ์ ให้กับผู้ที่สนใจก็มันไม่รู้ว่าจะไลฟ์ตอนไหนดีมีคนจะอยู่ฟังตอนไหนเพราะหลวงพ่อก็จะว่างเฉพาะส่วน หลังจาก จังฉันเช้าฉันเช้าก็ประมาณสักสี่โมง สี่โมงไปถึงเที่ยง จากนั้นก็ประมาณสัก ตอนกลางคืนก็นู่นแล้วสองทุ่มสองทุ่มถึงสี่ทุ่มอย่างนี้นะ มีใครเขาว่างตอนไหนก็บอกมาเดี๋ยวจะลองจัดเวลาดูเพราะหลวงพ่อก็มีกิจของหลวงพ่อที่จะทำหลวงพ่อจะทำงานของหลวงพ่อเนี่ยก็คือ ปฏิบัติธรรมให้ได้วันละแปดชั่วโมง ทำงานก็ไม่เกินแปดชั่วโมง ปฏิบัติธรรมก็แปดชั่วโมงแล้วก็พักผ่อนแปดชั่วโมงเนี่ยแบ่งเป็นสาม part แบ่งเป็นสาม part ก็ทำจะสลับกันไป อันนี้ก็คือที่เล่าให้ฟังเนี่ยอยากจะให้พวกเรามองถึงอานิสงส์ อานิสงส์ของทั้ง ผู้ทานเนี่ยผู้ทานเนี่ย ผู้ใดที่ไปห้ามการทานเนี่ยถ้าพระพุทธเจ้าว่าไม่เป็นมิตรเนี่ยเพราะฉะนั้นผู้ทานเนี่ยอยากจะทานอะไรก็ทาน <laughs> ทานเมื่อไหร่ก็ทานได้นะไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปว่าจะไม่ให้เราถวายเทียนไม่ให้เราถวายอะไรแต่ว่าเราก็ถวายได้หรือจะถวายเป็นปัจจัยก็ได้เนี่ยที่บัญญัติในพระวินัยเนี่ยท่านก็มีบัญญัติไว้ว่าให้ สามารถจะให้ไวยาวัจกรให้ท่านเนี่ยที่ประวารณาไว้เนี่ยไป เอาเอาเงินเนี่ยไปให้กับไวยาวัจกรเมื่อไหร่ที่ พระเนี่ยอยากจะใช้ปัจจัยที่จะไปทำสิ่งนี้เช่นปัจจัยสี่เรื่องอะไรเรื่องที่จะ จ่ายค่าไฟเหรอก็ค่าน้ำค่าไฟก็เอามาถวายแล้วก็เข้าบัญชีวัดไว้บัญชีบัญชีของไวยาวัจกรเนี่ยถือไว้นะถ้าหากเป็นไวยาวัจกรเฉพาะส่วนตัวของพระเองเนี่ย ของหลวงพ่อก็จะมีไวยาวัจกร ที่ขึ้นไว้ให้นะคุณ บางปอนนะที่เป็น ไวยาวัจกรลูกชายนี่แหละที่ ให้ไว้เป็นไวยาวัจกรเป็นผู้ที่จะขวนขวายในการทำกิจของท่านนะการก็สามารถจะติดต่อไปที่ไวยาวัจกรได้เดี๋ยวหลวงพ่อก็ขึ้นไอ้ โปรไฟล์ไว้ให้นะแต่ทุกๆครั้งนี่แหละถ้าใครไม่เห็นก็ไปเกิดกดดูหลายที่บางทีก็ลืมใส่ไว้นะ ไวยาวัจกรนี่ก็จะเป็นผู้ขวนขวายที่จะทำกิจแทนท่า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 นอาจจะถวายปวารณาไว้หรือว่าท่านจะเป็นไวยาวัจกรเองก็ได้นะ ก็มาปวารณาไว้กับหลวงพ่อว่าเอาเดือนนี้นี่ค่าเน็ตเท่าไหร่ค่าเน็ตสองร้อยเดี๋ยวหลวงพ่อจะจะถวายหลวงพ่อสองร้อยถวายค่าเน็ตเดือนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็มาบอกหลวงพ่อไว้พอ ค่าเน็ตมาหลวงพ่อก็จะบอก ให้ไวยาวัจกรไปจัดการให้อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าหลวงพ่อก็จะไม่ได้ใช้เงินใช้ทองเองหรอก ก็จะเอาเอาไว้สำหรับมาเผยแพร่ธรรมนี่แหละเป็นส่วนใหญ่ อันนี้ก็จะทำโฆษณาลองจ่ายค่าโฆษณาดู เอ่อไป วันหนึ่งวันก่อนนี่เออก็เข้าท่าดีนะมันก็จะขยายออกไปจาก ที่เรามี วิวอยู่ประมาณสักสองสามร้อยวิวก็เป็น พันวิวอยู่นะอืมก็ใช้ได้อยู่ก็ต้องลองดูว่าคืออยากจะขยายให้คนรู้ให้กว้างขึ้น แต่ว่า คนที่จะทำปฏิบัติตามไม่ปฏิบัติตามนั้นเป็นเรื่องของของของ ของอินทรีย์แต่ละคนนะ ใครที่ฟังแล้วหรือมาเห็นแล้วแล้วก็ไม่ปฏิบัติก็ก็ไม่เป็นไรไม่ทำตามก็ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องอินทรีย์ของเราแต่ละคนแต่ว่าหลวงพ่อก็จะทำอันเนี้ยเพื่อที่จะให้ พวกเราเนี่ยหรือว่าคนที่ ไปปฏิบัติธรรมหรือหาช่องทางในการทำอยู่เนี่ยเขาเขาเห็นเมื่อเห็นแล้วก็สามารถที่เข้ามา ปรึกษาหารืออะไรได้นะแต่ว่าไม่มีใครทำให้ได้หรอกคุณต้องไปทำเองคุณเอาแนวทางนี้ไปทำเหมือนกับพระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในดีแล้วคุณก็มาทำตามนี้เลยทำทำตามที่พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ไปให้มาบวชนั่นนะไอ้ที่บอกว่าสวากขาโตภควตาธัมโมเนี่ยธรรมะของท่านกล่าวดีแล้วท่านจงมาทำเอาไปเถิดเนี่ยคือมาเอาธรรมะที่ท่านกล่าวไว้เนี่ยเอาไปปฏิบัตินะไม่ใช่ให้มาบวช ไม่จำเป็นต้องบวชแต่ว่าถ้าหากว่าไม่บวชเนี่ยโอกาสที่คนจะเข้าถึงธรรมหรือว่าบรรลุธรรมเนี่ยมันก็น้อยลงเพราะว่า คุณจะมีภารกิจตาหูจมูกลิ้นเนี่ยมันก็ต้องอาศัยกำลังใจนะซึ่งต้องต้องหา แบบนะหรือว่าหาครูบาอาจารย์ของแต่ละคนเองนะ ครูบาอาจารย์เนี่ยไม่ได้ไปเลือกว่าใครจะให้มาเป็นลูกศิษย์นะ ลูกศิษย์เนี่ยจะต้องไปหาเลือกเอาว่า คุณอยากจะได้แบบไหนนะพวกคุณฟังคุณเออโอเคแล้วก็จะเข้าใจติดตามได้ก็คุณก็ไปหาอาจารย์นั้นอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าอาจารย์ไปหาลูกศิษย์เพราะฉะนั้นการทำบุญทำทานเนี่ยมันเป็นเรื่องของอานิสงส์นะส่วนอานิสงส์ของพวกเราเองเนี่ยเมื่อทานไปเนี่ยหรือว่าทำอะไรไป ตัดสินใจในการทานไปแล้วเนี่ยอันนี้คือได้บุญกุศลของเราเต็มที่อยู่แล้วแต่ให้คำนึงถึงอานิสงส์ของผู้ที่รับไปว่ามันเขาได้ใช้ประโยชน์จริงหรือไม่อะไรอย่างนี้นะ